What's going on, guys? Welcome back to English Please. สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ English Please นะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมก็จะบอก 10 ประโยคนะครับที่คุณควรรู้เมื่อคุณไปต่างประเทศนะครับ ประโยคแรกนะครับผม Do you speak English? คุณพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า เมื่อการไปครั้งแรกอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติว่าเขาอาจจะถามเราว่าคุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม หรือว่าถ้าเราไปเจอคนเอเชียเหมือนกัน หรือว่าชาติอื่นนะครับ เราก็สามารถใช้ประโยคนี้ถามเขาได้นะ ประโยคที่2นะครับ ถ้าคุณฟังแล้วคุณไม่เข้าใจ คุณแบบเขาพูดเร็วเกินไป คุณก็ใช้ประโยคนี้ได้ครับ Can you speak slowly, please? นะครับ ก็คือช่วยพูดช้าๆหน่อยนะครับ ขอโทษนะครับแบบช่วยพูดช้าๆลงหน่อยได้ไหม คือผมฟังไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณฟังไม่ทันคุณก็ใช้ประโยคนี้ได้นะครับ ฝรั่งก็จะเข้าใจเขาก็จะพูดช้าลงลงไปอีกนะครับ เพื่อที่เราจะได้ฟังรู้เรื่องนะ ประโยคที่ 3 นะครับ การขอความช่วยเหลือเนาะ ก็แบบ Can you help me? Can you help me? แบบขอโทษนะครับช่วยผมหน่อยได้ไหมนะครับ ก็คือแบบขอความช่วยเหลือเนาะเราสามารถใช้ประโยคนี้ง่ายๆ ผมว่าคนรู้อยู่แล้วว่าแบบช่วยผมหน่อยได้ไหมครับนะครับผม ประโยคที่ 4 นะครับ ประโยคต่อไปก็คือ I am lost. ถ้าคุณหลงทางคุณก็สามารถบอกเขาได้ใช้ประโยคนี้ง่ายๆนะครับก็คือแบบผมหลงทางอ่ะ Can you help me? ช่วยผมหน่อยได้ไหมนะครับก็มันเป็นต่อยอดกันลงมานะถ้าหลงก็ใช้ประโยคนี้นะครับประโยคที่5นะครับก็ถามถึงห้องน้ำนะครับสมมุติว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วแบบอยากจะหาห้องน้ำนะครับก็ใช้ประโยคนี้ได้ถามเขาว่ามีห้องน้ำอยู่แถวนี้ไหม Is there a bathroom near here? มีห้องน้ำอยู่แถวนี้ไหมครับมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆแถวนี้ไหมครับก็ใช้ประโยคนี้ไปถามเขาได้นะครับข้อที่6นะครับประโยคที่ 6 ก็คือ สมมติว่าเราไปแล้วเราอยากจะกดเงิน เราหาตู้ ATM เนี่ยเราก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้นะก็พูดกับเขาหรือถามเขาได้ว่า I'm looking for a cash machine. Cash machine ก็คือตู้ ATM นั่นแหละ หรือว่า I'm looking for an ATM ตอนนี้ผมกำลังมองหาตู้กดเงินมีแถวนี้ไหม คุณรู้ไหมนะครับว่ามีตู้กดเงินอยู่แถวนี้ไหม ก็สามารถถามเขาได้ด้วยประโยคนี้นะครับ ประโยคที่ 7 นะครับ ก็คือเมื่อคุณจะถามราคาเนาะสินค้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ว่า How much does it cost? ก็คือถามประโยคแบบเป็นการถามราคาแบบตรงๆ และสุภาพที่สุดแล้วนะครับ ไม่แบบ how much อันนี้คือพูดเต็มเนาะ คุณก็ใช้ประโยคนี้ได้ถามราคานะ ข้อที่ 8 ประโยคที่ 8 นะครับ ก็คือแบบเราเข้าร้านอาหารใช่ไหมแล้วเราก็แบบเออจะขอเมนูก็แบบ Could we have the menu, please? พวกเราขอเมนูหน่อยได้ไหมครับ แบบเรากำลังจะสั่งอาหารนะครับ เราก็ใช้ประโยคแบบง่ายๆ สุภาพสุภาพขอเมนูจากเขาก็ใช้ประโยคนี้ได้นะครับ ต่อไปประโยคที่ 9 นะครับ ประโยคที่ 9 ก็คือแบบการเช็คบิลเนาะ แบบว่าเวลาเราไปถ้าสมมุติว่าเราไปอังกฤษเนี่ย เขาก็จะใช้คำว่า bill please ก็คือไม่มีคำว่าเช็คนะครับ เช็คบิลไม่ได้นะ คนไทยเขาจะเอามารวมกัน 2 ชาตินะ ถ้าไปอังกฤษจะใช้ bill please แบบเก็บตังค์หน่อยครับ อะไรแบบนี้เหมือนเรียกเขาอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นอเมริกันเขาจะใช้คำว่าเช็คอย่างเดียวนะ check please, hi, check please อะไรเงี้ย ก็คือ check please ก็คือใช้คำว่าเช็คอย่างเดียว แบบเก็บตังค์หน่อยครับ มีแค่ประเทศไทยชาติเดียวที่ใช้เช็คบิลเช็คบิลนั่นแหละครับ เช็คบิลหน่อยครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 10 นะครับ ประโยคที่ 10 ข้อสุดท้ายคือสมมุติว่าคุณจะไปต่างเมืองหรือไป เดินทางไปที่หนึ่งอีกเมืองหนึ่งคุณจะขึ้นรถไฟอย่างนี้นะครับ คุณอยากจะถามว่าโทษนะครับสถานีรถไฟใกล้ๆเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ คุณก็สามารถพูดได้ว่า Where is the nearest
Train station?
ก็คือแบบแถวนี้มีสถานีรถไฟใกล้ๆไหมครับอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะเดินทางต่อไปนะครับ ครบแล้วนะครับนี่ก็เป็น 10 ประโยคนะครับ ถ้าคุณรู้ไว้เนี่ยคุณสามารถเอาตัวรอดได้ในการไปต่างประเทศ ถ้าคุณจะไปเที่ยวต่างประเทศ เป็นประโยคพื้นฐานที่ควรจะรู้นะครับ หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยหรือว่าคนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศปีหน้า หลังจากโควิดหมดไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าได้รู้10ประโยคนี้จำไปใช้นะครับ ผมคิดว่ามีประโยชน์นะ ขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณครับ Thank you guys for watch my video, and if you like it, please thumbs up and share. See you guys next episode. Peace out.